สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 มานาฬิกา ตันคมติตานินตะเตียน
วิเคราะห์
วิยะ
พฤติกรรม
ปิ ตัม
การดำเนิน
การดำเนิน
ชีวิต
ชีวิต นันต้านอายะ
ภาษา
ภาษา ยะ
อธิบาย
ตติบาย
ตามหัวข้อ
ตามหัวข้อที่กำ
หนด
น
กำหนด
กำหนด ให้ใน
ตาราง
ตาราง
พฤติกรรม
พฤติกรรม
อาหาร
อาหาร ความ
หลากหลาย
หลากหลาย
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำ
เงี้ยว
เงี้ยว
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ส้มตำ
ส้มตำ
ภาคใต้
ภาคใต้
ผัด
ผัด
ไม่ใช่ กุ้งผัดสะตอ
กุ้งผัดสะตอ
สาเหตุ
สาเหตุที่ทำให้
พฤติกรรม
พฤติกรรม
แตกต่าง
แตกต่าง
ลักษณะ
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 ตะตะ คือมีปะ
เทศ
เช่น ทำให้ อาหา
ของ
หา ตอ
แต่
แต่
แต่ละ
แต่ละ
พื้นที่
ที่ที่
พื้นที่
พื้นที่ไม่
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เช่น
เช่น
ภาคใต้
ภาคใต้ ตันมี
จะมี
จะมี
เมนู
เมนู อา
อาหาร
อาหาร
ทะเล
ทะเล มา
มาก
บ้าน เรียก
เนื่องจาก
เรียกจาก
อยู่ ติดกับ
ติดตาม
กับ
กับ
ชายฝั่ง
ตาปะ
ชายฝั่ง
ตางปัน
ทะเล
ทะเล
ภาคอีสาน
ภาคอีสาน
จะมี
จะมีความ
แห้งแล้ง
แห้งแล้ง
แห้ง
แล้ง
แห้ง
แห้ง
แล้ง
แล้ง ปลา
หรือ
หรือ
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
หายาก
หายาก ต้นมี
การ
ตะตาน
การ
ตาง
ถนอม
ถอม
ถนอม
ถนอม อาหาร
อาหาร
อาหาร ตัว
ไว้
ไว้ นี้
นั่น
นั่น
ก็คือ
นั่นคือ
ก็
ก็
คือ
คือ ปลา
ล้า
ล้า หาปูห้า